1 2 3 1 2 3
ที่นั่งกับภาพไมรวม
เขาอยู่ที่นั่นเป็นไงบ้างครับ รู้สึกกดดันอะไรไหมที่จะเจออินโดนีเซียที่เขาว่าแฟนจะเป็นแสน
ก็ นิดนึงนะครับเพราะว่าไปเยือนเขาเราเล่นในบ้านก็ได้ยินมาว่ากองเชียร์เขาแบบเยอะแต่ว่าวันนั้นที่ไปแข่งก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยถือว่าเราก็แบบรับมือได้อะไรเงี้ย
กับโค้ชนิชิโนะนี่เป็นไงบ้างครับได้กันมา2แมตช์แล้ว
เขาก็เป็นโค้ชที่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยครับเขารู้ว่าต้องแก้ตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็ปรับเราก็ตามแผนเขา
การกระชากลากเรือสุภโชคช่วยบอกน้องๆหน่อยได้ไหม
ก็ถ้าแค่มั่นใจในตัวเองครับถ้าคิดว่าเราแบบทำได้ก็แบบคิดเร็วทำเร็วไปเลยอะไรเงี้ยมัน คือมันเป็นจังหวะฟุตบอลถ้าเรายิ่งทำเร็วเราคิดเร็วกว่าคนอื่นเราก็จะได้เปรียบเขาอะไรเงี้ย
ไปแล้วคุณขึ้นรถแล้ว